สวัสดีครับ พบกับผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ กับคอลัมน์ทดสอบรถวิบาก DirtBike RidingTest นะครับ โดยนิตยสาร Riding ครับ วันนี้ผมอยู่กับความพิเศษอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นโอกาสดีมากๆของนิตยสาร Riding ครับ ที่ได้รับความไว้วางใจให้สัมผัสกับรถจักรยานยนต์ระดับแชมป์ประเทศไทยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถจักรยานยนต์หมายเลขหนึ่งครับ ของรายการ Enduro Cross ชิงแชมป์ประเทศไทยปี สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็เป็นของทีมแข่งจากทางภาคเหนือ อ่า คาดว่าหลายคนคงจะคุ้นหูแล้วกับชื่อเสียงของบ้านลูกโป่งทีมนะครับ ก่อนจะเข้าในช่วงของการรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปพบครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จนะครับ และผลงานของแชมป์ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ จากรายการ Enduro Cross มีใครเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ และพวกเขาทำหน้าที่อะไรอย่างไรบ้าง เชิญชมครับ
Drowning deep in my sea of lonely, broken your servant I.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเขมนันท์นามสกุลคฤหาสน์ทองครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับกำลังศึกษาอยู่มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ สำหรับปี สองพันสิบสี่ นะครับ ผมได้แข่งขันในรายการ นิ่มบ้านลูกโป่ง Enduro Cross ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบสี่ นะครับ ในรุ่นที่ผมทำการแข่งขันก็คือ รุ่น อี ดี หนึ่ง Enduro Thailand Bike ครับ สำหรับรถที่ใช้ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ผมได้ใช้รถ Honda CRF สองร้อยห้าสิบ แอล นะครับ โดยใช้หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า ครับ สำหรับปี สองพันสิบสี่ นะครับ มีทั้งหมดอยู่ ห้า สนามครับ ผมได้ที่หนึ่ง สอง สนามครับ แล้วก็ที่สองอีกสองสนาม และที่สาม หนึ่ง สนามครับ คะแนนรวมผมได้แชมป์ Enduro Cross ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ สำหรับผลงานปีนี้นะครับ ก็เกินความคาดหมายครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็อยากขอบคุณลุงนาถนะครับ คุณอำนาจมานรัตน์นะครับ และป้าอ้อยนะครับสาธิพึ่งมนบ้านลูกโป่งนะครับ แล้วก็ลูกลูกพี่น้อย อุปเสมแม่งสอนนะครับ แล้วพี่จวบแม่งสอนครับ พ่อกับแม่ของผมนะครับ ที่ให้โอกาสผม ได้มาเข้าร่วมการแข่งขันและสนับสนุนตลอดมาครับผมครับ
มาถึงการรีวิวกันบ้างนะครับสำหรับ CRF สองร้อยห้าสิบ แอล ครับ คันนี้เป็นรถ production ซึ่งวางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนรูปโฉมมาถึง สาม ครั้งแล้วนะครับ โดยที่ยังคงรายละเอียดของเครื่องยนต์และการสะเทือนนะครับ เอาไว้อย่างเดิมครับ ข้อดีของ CRF สองร้อยห้าสิบ แอล ก็คือเป็นรถที่มีย่านกำลังที่กว้างนะครับ แรงบิด อัตราเร่งที่ต่อเนื่อง และเกียร์ช่วงกำลังที่ขับขี่ง่าย ให้แรงบิดที่ดีนะครับ อีกหนึ่งความประทับใจที่ผมเชื่อว่าใครๆขี่ครั้งแรกๆก็ต้องหลงก็คือมิติของตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นรถที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ พอขึ้นมานั่งขับขี่แล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตำแหน่งท่านั่งต่างๆนี่มันออกแบบให้ควบคุมได้อย่างกระชับครับ เมื่อมันมาเป็นรถแข่งแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็จะต้องมีการปรับเซตนะครับ เพื่อให้เข้ากับการขับขี่ซึ่งหนักหน่วงนะครับ แล้วก็ยาวนานกว่าการขับขี่ทั่วไปครับ มิติของรถตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับตำแหน่งพักเท้าเดิมครับ ส่วนที่เปลี่ยนมาก็คือคันเกียร์นะครับ ซึ่งเปลี่ยนมาใช้ของแต่งนะครับอีกส่วนหนึ่งซึ่งถือว่ามีผลมากๆนะครับ แล้วก็เป็นความถนัดเฉพาะของนักแข่งครับ ก็คือในส่วนของ handlebar ครับ มีการเปลี่ยนใช้ handlebar ซึ่งเป็นรุ่นที่มีมุมกลางของแขนเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่าของเดิมนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ รวมทั้งมีการเสริมนะครับ เสริมตุ๊กตาขึ้นมาหนึ่งก็คือได้ในส่วนของความสูงนะครับ ซึ่งจะทำให้ยืนขับขี่ได้ถนัดยิ่งขึ้นนะครับสองก็คือมันเป็นการเฉพาะใช้กับ handlebar แบบโตครับ เพราะว่าความแข็งแรงถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งกับการขับขี่แบบแข่งขันครับ เครื่องยนต์นะครับก็ ถูกจำกัดไว้ด้วยกติกานะครับที่ความเป็น standard แล้วก็ จะบอกว่าการแข่ง Enduro Cross เนี่ยเกมแข่งเขาหนักมากนะครับ race หนึ่ง moto หนึ่งเนี่ยสามสิบนาทีบวกนะครับบวกหนึ่งหรือสองรอบแล้วสนามหนึ่งก็จะแข่งกันสอง moto นะครับฉะนั้นเนี่ยความอึดความเหนียวต้องนึกถึงเป็นอันดับหนึ่งนะครับจะเอาแต่แรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับรถคันนี้เท่าที่ทราบมาก็จะมีการเพิ่มความทนทานนะครับแล้วก็ความนิ่งของระบบไฟนะครับซึ่งจำเป็นมากกับรถหัวฉีดนะครับในส่วนของออปชันภายนอกที่เรามองเห็นกันได้ก็คือท่อไอเสียนะครับซึ่งมันจะทำให้ย่านกำลังเนี่ยออกมาในลักษณะที่ผู้ใช้นั้นต้องการได้เหมาะเหม็งมากยิ่งขึ้นครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับระบบกันสะเทือน ซึ่ง สำหรับ CRF สองร้อยห้าสิบ แอล เนี่ย ถ้าจะพูดถึงในลักษณะของการนำไปขับขี่ใช้งานหนักๆหรือว่าแข่งขันโดยเฉพาะเนี่ย ขาดไม่ได้การสะเทือนเนี่ยจะต้องได้รับการ reset ใหม่หมดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นการปรับเซตให้รองรับการใช้งานการกระแทกกระทั้นโดยเฉพาะการรองรับน้ำหนักตัวซึ่งจะบอกว่า ซี เอฟ แอล เนี่ยเป็นรถที่มีน้ำหนักตัวเนี่ยเยอะนะครับฉะนั้นการทำงานของกันสะเทือนเนี่ยจะมีผลมากนะครับโดยเฉพาะเอฟเฟกต์หลังจากที่การ การทำงานไปแล้วคือในช่วงของ rebound นะครับซึ่งจะต้องแก้มากๆเท่าที่ลองสัมผัสมาวันนี้นะครับก็ถือว่า ในส่วนของเครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่ต่อเนื่องนะครับไม่ได้หนักหน่วงรุนแรงในรอบต่ำนะครับจะต้องเลี้ยงรอบเดินรอบดึงยาวๆนิดนึงแต่ว่าไม่ขาดตอนนะครับการ shift เกียร์ทำได้ง่ายครับ คลัตช์อาจจะต้องช่วยกันนิดนึงนะครับในกรณีที่ต้องเหนี่ยวต้องเร่งออกจากโค้งเนื่องจากการหน่วงของน้ำหนักครับแล้วก็ในส่วนของ riding position นะครับแฮนด์ที่ปรับสูงเนี่ยผมว่ามันช่วยในส่วนของการพลิกรถเลี้ยวรถที่ดีอยู่แล้วในรถ standard ครับตรงนี้มันทำให้ ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับเลี้ยววงแคบยังเป็นจุดเด่นของ CRF สองร้อยห้าสิบ แอล ครับ สำหรับรายละเอียดในการปรับแต่งนะครับเรามีท่านติดตามครับในนิตยสาร Riding ครับข้อมูลดีๆครับ สำหรับผู้ใช้ที่เข้าถึงได้ง่ายๆครับเพราะว่า CRF สองร้อยสิบ แอล เนี่ยก็เป็นรถ production ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะซื้อจากโชว์รูมมาขับขี่ได้นะครับ สาระที่มีประโยชน์สำหรับการเอาไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับรถคันเก่งของท่านครับใครที่ใช้อยู่ผมแนะนำว่าพลาดไม่ได้ครับ พบกันใหม่ครับกับการทำรีวิวครั้งต่อไปของนิตยสาร Riding ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ